ทุกคนรู้ไหมครับว่าอยุธยาก็มีมัลดีฟนะครับนี่คือร้านอาหารไทยวิวสวยกลางเมืองอยุธยา The Beloved Cafe and Restaurant ครับร้านอยู่ถนนตลาดแกรนด์อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยานะครับเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่รวบรวมมุมถ่ายรูปสวยๆไว้มากมาย มีทั้งร้านอาหารและคาเฟ่ที่เป็นห้องแอร์นะครับใครที่มาอยุธยาไหว้พระแล้วต้องจบด้วยการหาของกินอร่อยๆก่อนกลับมาที่นี่ได้เลย หลายคนมาแล้วต้องมาซ้ำนะครับเพราะว่าติดใจ ร้านกว้างขวางบรรยากาศดีมากที่ร้านเขาทำถึงมากๆนะครับการจัดสวนไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ มีทางเดินเชื่อมไปยังโต๊ะที่นั่งกลางน้ำสีฟ้าสดใสนะครับตรงนี้ลูกค้าจะชอบมากนะครับช่วงเย็นๆคนมักจะจองตรงนี้แล้วก็จะมีเป็นซุ้มริมน้ำนั่งพื้นชิลๆแบบนี้ให้ความเป็นส่วนตัวครับนั่งกินอาหารริมบึงน้ำสีครามก็ถือว่าได้มาพักผ่อน รวมถึง area ที่สามารถมาจัดเลี้ยงสังสรรค์ยกกันมาทั้งคณะทั้งออฟฟิศเลยก็ได้ครับช่วงปีใหม่นี้ใครยังไม่มีที่จัดเลี้ยงแนะนำที่นี่เลย ส่วนเมนูอาหารก็จะเป็นอาหารไทยซีฟู้ดเน้นวัตถุดิบที่สดใหม่ อาหารมาจานใหญ่ตรงปก กุ้งตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่นะครับแล้วก็อาหารออกไวมาก เจ้าของร้านจะเป็นคนเข้าครัวเองด้วย เมนูแนะนำของที่นี่ก็จะมีกุ้งเผาครับมีหลากหลายราคามีทุกไซส์อย่างจานนี้ก็เริ่มต้นที่ตัวละ 400 บาท 3 ตัว 1,200 บาทนะครับกุ้งแม่น้ำผ่ากลางย่างไฟอ่อนๆจนเนื้อเด้งฟู มาพร้อมกับมันหัวกุ้งเยิ้มๆนะครับมาอยุธยาก็ต้องมากินกุ้ง ก็ถือว่าเป็น signature ของอยุธยาเลยนะครับกุ้งสดน้ำจิ้มแซ่บมากๆ หรือใครที่ชอบกุ้งไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับหรืออาจจะเบื่อกุ้งเผาแล้ว แนะนำจานนี้ครับเป็นกุ้งทอดซอสมะขาม กุ้งเนื้อแน่นนำมาทอดราดด้วยน้ำซอสรสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อมธรรมชาติจากน้ำมะขามเปียกและตัดด้วยความหวานจากน้ำตาล มีหอมเจียวและมีกรอบเพิ่มรสสัมผัสนะครับจานนี้ 320 บาท ต่อมาเป็นกุ้งผัดเม็ดมะม่วง จานนี้ก็เป็นกับข้าวหรือว่าเป็นกับแกล้มก็ดีครับ มีทั้งกุ้งและเครื่องต่างๆ ทั้งพริกหวานพริกแห้ง หัวหอม แล้วก็มีเม็ดมะม่วงกรอบๆมันๆ เคลือบซอสรสชาติ3รสกินเพลินมากๆ 250 บาทครับผม ต่อมาเป็นทอดมันกุ้งราคา 270 นะครับเขาทอดมาสวยมากเลยนะครับ ข้างนอกกรอบส่วนเนื้อด้านในจะนุ่มเด้ง เพราะมีส่วนผสมจากกุ้งที่นวดตีจนเข้าเนื้อนะครับ กัดไปแล้วเด้งสู้ฟันมากเลย จานนี้ให้มา 4 ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ราคา 270 บาท แล้วก็จะมีทอดมันปลากรายเนื้อเหนียวหนึบ ใช้เนื้อปลากรายแท้ตีผสมกับพริกแกงเผ็ดและปรุงรสนิดหน่อย รสชาติจะหวานเค็มลงตัวนะครับ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มอาจาดใส่ถั่วเปรี้ยวๆหวานๆกินแล้วไม่เลี่ยน อันนี้อร่อยดีครับ จานละ 270 มาดูเมนูปลากันบ้างครับ ปลากระพงก็จะเป็นเมนูแนะนำนะครับทำได้หลาย ๆ อย่าง อันนี้คือปลากระพงสมุนไพรนะครับ ราคา 370 บาท ปลากระพงใช้ทั้งตัวเลาะก้างออกเหลือแต่เนื้อแล้วครับทำให้เรากินง่ายขึ้น แล้วก็จะมีสมุนไพรทอดโรยมาด้วย มีทั้งตะไคร้กระชายพริกไทยหอมแดง นี่เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆนะครับ กินคู่กับปลาทอด แต่ว่ารสชาติยังไม่แซ่บเท่าไหร่นะครับ ต้องกินกับน้ำจิ้มนะครับ จะมีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดและยำมะม่วง พอกินด้วยกันแล้วมันใช่เลยครับ ทั้งแซ่บทั้งหอมกลิ่นสมุนไพรรสชาติแปลกใหม่ดีนะครับ ราคา 370 บาท เมนูต่อมาเป็นปลากระพง3รสจานนี้ถูกใจทั้งคนไทยนะครับ คนจีนก็ชอบ เมนูปลาทอดราดด้วยซอสเปรี้ยวๆหวานๆแบบนี้ เด็กๆก็ชอบครับ รสจัดนิดนึงนะอาจจะต้องกินกับข้าวครับ จานนี้ 370 แล้วก็ต่อมาเป็นผัดฉ่าปลากระพงครับเมนูที่เผ็ดร้อนแรงใช้ปลากระพงทอดแล้วก็ผัดกับเครื่องพริกผัดฉ่าที่มีกลิ่นหอมกระชายและใบโหระพาเป็นเอกลักษณ์ปลาเขาก็จะใช้ทั้งตัวนะครับพวกเมนูปลากระพงเนี่ยใช้ไซส์เดียวกันหมดราคาก็370 เท่ากันหมดเลยครับต่อมาจานนี้เป็นปลาดุกฟูผัดพริกขิงไข่เค็มจะออกแนวเมนูโบราณนิดนึงแต่ผมชอบนะมันอร่อยและกินง่ายดีปลาดุกฟูกรอบๆหวานๆผัดกับพริกแกงรสชาตินัวไม่เผ็ดนะครับแล้วก็ต้องกินคู่กับไข่เค็มจะได้ความอร่อยครบรสตามสูตรโบราณเลยจานนี้250แล้วก็จะมียำปลาดุกฟูครับเนื้อปลาดุกทอดเป็นแพกรอบกินคู่กับน้ำยำมะม่วงจะตักแยกกินเป็นคำหรือว่าจะยำคลุกไปแบบนี้ก็ได้ครับผมชอบแบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันจะได้น้ำได้เนื้อดีแล้วก็ของเขาเนี่ยกรอบจริงนะครับขนาดโดนน้ำยำแล้วยังกรอบอยู่เลยจานนี้230 บาททะเลผัดผงกะหรี่ก็มีนะครับดูความครีมมี่ผัดผงกะหรี่เนี่ยมันต้องเป็นข้นๆแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเอาซอสมันไปคลุกกับข้าวกินได้ทะเลก็สดดีครับปรุงออกมาได้กลมกล่อมหอมผงกะหรี่จานนี้400 บาทอาหารของเขาจัดเต็มมากครับทั้งหน้าตาแล้วก็รสชาติที่เข้มข้นรสจัดแล้วก็ตรงปกแน่นอนไปกี่ครั้งก็จะได้แบบนี้แน่นอนนะครับเครื่องดื่มก็มีหลากหลายนะมีทั้งชากาแฟนมเย็นนะครับรวมถึงเค้กเบเกอรี่โฮมเมดของทางร้านก็อร่อยไม่แพ้กันยิ่งเย็นๆค่ำๆแล้วเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยลมหนาวพัดเอื่อยๆสถานที่ตรงนี้นะครับก็นั่งกันต่อได้ยาวๆไม่มีเบื่อเลยนะครับมีดนตรีสดเพราะๆด้วยใครยังไม่ได้มาแนะนำที่นี่เลยครับ The Beloved Cafe and Restaurant เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับเดี๋ยวจะแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ